ขออนุญาตสวัสดีกับสมาชิกพ่อบ้านโรงครัวนะครับ วันนี้พ่อบ้านโรงครัวจะ รังสรรค์เมนูเป็นอาหารเหนือนะครับ เป็นอาหารเหนือ แต่ก็สามารถกินได้ทุกภาคครับ ก็เป็นเรื่องของ หมกปลานะครับห่อหมกปลาหรือว่าทางภาษาเหนือก็แอปปลานะครับแอปปลาวันนี้เราจะพาไปดูนะครับ มีวัตถุดิบก็มีนี่เลยครับ ปลากระซิวหรือปลาอย่างอื่นที่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆนะมีปลากระซิวมีกุ้งมีอะไรใส่ได้หมดเลยครับนะแอปปลาแต่วันนี้วัตถุดิบเรามีแค่ปลากระซิวอย่างเดียวนะครับนะ เราตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีเรื่องของ เครื่องปรุงก็มีพริกแกงนะน้ำพริกแกงเนี่ยนะครับ มีพริก แห้งนะครับพริกแจวก็ได้นะแต่ถ้าให้มันสีแดงน่ากินเยอะๆก็ใช้พริกใหญ่ปนกับพริกแจวนะครับ อย่างนี้พริกแจวอย่างเดียวเผ็ดอย่างเดียวนะเผ็ดนำเลยครับอย่างนี้ นะครับแล้วตามด้วยกระเทียมนะกระเทียม เน้นกระเทียมไทยนะครับกระเทียมจีนกระเทียมพม่ามัน รสชาติไม่อร่อยนะครับ แล้วตามด้วยขมิ้นนะครับขมิ้นนะขมิ้น แล้วก็หอมแดง แล้วหอมแดงปอกเปลือกอย่างนี้ ตามด้วยตะไคร้นะครับ เราก็หั่นซอยแบบนี้ ใบมะกรูดนะใบมะกรูดหั่นซอยแบบนี้นะครับซอยถี่ๆ นะครับเพื่อไม่ให้มันติดคอเราสามารถกินได้นะครับ แล้วตามด้วยข่า นะ ข่าหั่นซอยแบบนี้นะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราไปตำหรือไปโขลกในครกนะครับนะแล้วก็มีตัวอื่นนะครับ นี่เลย ทำรสชาติหอมนะหอมหอมเป็นหอมเลยนะเป็นรสชาติหอมของกลิ่นเรียกกันใบดง ใบแมงลักครับ นะ แล้วก็ตามด้วยใบตองใบตองที่ใช้ห่อนะเดี๋ยวเราจะห่อ เราสามารถทำเป็น นึ่งก็ได้ครับหรือวันนี้แต่วันนี้เราจะทำเป็นการปิ้งนะครับปิ้งในเตาเนี่ยเป็นเตาถ่านนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ วันนี้เครื่องปรุงเราใส่ เครื่องเกียงนะเครื่องแกงที่ใช้แกงนะครับ เราใส่หมดแล้วนะครับเราก็โขลกในครกนะครับในครกเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการของการเอาเครื่องแกงมาผสมกับปลานะครับ พร้อมในเครื่องปรุงนะ เรามาดูขั้นตอนของการผสม ปลากับเครื่องปรุงให้เป็นแอปปลาหรือห่อหมกปลาทางเหนือเรียกแอปปลานะครับที่บอก ในตอนแรกก็จะมีปลาหลายอย่างมากมีปลา มีกุ้งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนะที่ตัวน้อยตัวไม่ใหญ่นะครับปลาหมูปลาอะไรเนี่ยชอบมากนะครับนะ นี่ก็รอแค่ เอาเครื่องแกงมาใส่ผสมนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆหากินง่ายๆแต่มันจะยากตรงที่เราไปหาปลานี่นะครับปลาที่ตัวน้อยมีกุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยเนี่ยอร่อยนะกุ้งฝอยกุ้งแม่น้ำที่ตัวเล็กๆนะครับ หรือจะเป็นปลาเล็กๆอย่างอื่นนะครับนะ ได้หมดเลยนะครับ นี่จะมีเครื่องปรุงก็จะเป็น เกลือ เกลือเพื่อเพิ่มความเค็มนะครับ ชูรสเนี่ยชูรสเป็น สิ่งที่ชูรสอยู่แล้วนะครับชูรสชาติให้อร่อยนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับ เกลือไม่ต้องใส่มากนะเพราะใส่มากมันจะเค็มเนาะ นะครับ อันนี้ก็ใส่ ใบแมงลักนะหลายๆคนไม่รู้จักนะเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักนะครับเพราะใบแมงลักกับใบโหระพาเนี่ยมันคล้ายๆกันมันแตกต่างตรงไหนรู้ไหมแตกต่างตรงที่ยอดนะครับ
กลิ่น
ยอดใช่ไหม
และกลิ่นเหมือนกัน
ยอดมันนะครับยอดจะ ถ้าใบโหระพาจะเป็นสี ไม่ใช่สีขาวแบบนี้มันจะเป็นสีออกน้ำตาลนะครับแต่ถ้าใบแมงลักจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาปลูกนะเคล็ดลับการปลูกนะครับจะห้ามปลูกใกล้กันเลยนะต้นแมงลักกับต้น ใบโหระพาเพราะว่าใบโหระพาจะกินหมดเลยครับกินหมดเลยพอนานๆไปปุ๊บมันจะกลายเป็นใบโหระพาทั้งหมดนะครับ ใบแมงลักทั้งหมดไม่ใช่ใบโหระพานะครับผสมคลุกเคล้ากันไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ห่อด้วยใบตองนะครับห่อด้วยใบตอง เพิ่มเติมนะครับตรงนี้เราไม่สมควรที่ใช้ในน้ำนะน้ำมาผสมน้ำเปล่าผสมนะครับเพราะจะทำให้มันแฉะนะครับแต่การแห้งๆแบบนี้เพื่อจะการ เข้าใบตองห่อใบตองแล้วก็มาปิ้งหรือไปนึ่ง นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับแต่วันนี้จะทำการปิ้งในใบตองกับเตาถ่านนะครับให้มีรสชาติที่หอมอร่อยนะครับ มาทีนี้มาสู่ขั้นตอนการห่อในใบตองนะครับเราตักปลามาใส่แบบนี้ การห่อ ใบตอง นะครับจะบอกเลยนะว่า จะไม่ห่อเหมือนห่อหมกบ้านเรา เนาะเวลามันจะง่ายครับทำง่ายๆเนาะ พับไปพับมานั่นเองนะครับพับไปพับมาแบบนี้ นะ นั่นเองนะครับพับไปพับมาแบบนี้ ม้วนหัวม้วนท้าย นะคล้ายๆขนมเทียนที่บ้านนะ ที่บ้านผมนะครับนะที่บ้านผมจะเป็นขนมเทียนแบบนี้นะครับ อันนี้ให้แม่บ้านห่อนะครับ ห่อแบบนี้ จริงๆเราก็จะมีรัดนะครับ มีที่รัดอยู่เดี๋ยวผมเตรียมไว้ด้านนอกแล้วเดี๋ยวผมจะรัดให้นะครับนะผมจะรัดให้ก่อนที่จะปิ้งนะครับวันนี้เราก็จะห่อแบบนี้
จนหมดนะ
จนหมดนะครับ จนหมดแหละนะ อันนี้ก็ซื้อปลากระซิวมานะครับปลากระซิวมาก็20 บาท หรือ30 บาท
50 บาท
50 บาทนะ50 บาทตอนนี้ปลาแพง นะครับ ก็สามารถห่อได้หลายห่อนะครับ กินได้เยอะเลยล่ะนะครับ ก็ทำแบบนี้นะทำแบบนี้ไปเลยนะครับไปเลยมันก็จะได้ นะ เพราะวันนี้ เราห่อเราใช้เตาฟืนในการ ปิ้งนะครับ ปิ้งเนาะปิ้งก็ต้องใช้ ใบตองเยอะหน่อยนิดนึงให้มันหลายชั้นนะครับ แต่ถ้านึ่งไม่ต้องจำเป็นต้องหลายชั้นนะครับ เพราะว่าถ้า นึ่งเนี่ยมันจะไม่โดนไฟ ตรงโดนแช่ไอน้ำ นะครับไอน้ำเดียวแต่วันนี้เราจะ เป็นการโดนกับไฟหรือปิ้งไฟโดยตรงนะครับ ก็ต้องใช้ใบตองหลายๆชั้นนะครับ เพื่อให้มันสุกนะ เดี๋ยว ใบตองไหม้หมดแล้วนะมายังไม่สุกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับนะจนปลาหมดก็ได้ประมาณ4ห่อนะครับเนาะ4ห่อ
น่าจะได้3ห่อ เอาแค่
เนี่ย
3ห่อ
นะครับ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนการปิ้งเนาะพอปิ้งเสร็จแล้วดู ตอนเปิดดูนะว่ามันชวนให้รับประทานขนาดไหนชวนให้กิน แบบไหนนะเป็นอาหาร กับแกล้มก็ได้นะกับข้าวก็อร่อยครับนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนช่วงต่อไปนะครับ เมื่อมันเสร็จแล้วครับทีนี้เราก็จะใช้
แค่เอาห่อประมาณนี้
ก้านใบตองนะครับก้านใบตองในการมัดถามว่าทำไมใช้ก้านใบตองเพราะก้านใบตองนี้มันยังสดกว่าใบไม้ตอกนะไม้ตอกหรือไม้ไผ่นะครับไม้ตอกก็จะไหม้ไวนะครับอันนี้ยังไงก็ไหม้ช้าอยู่แล้วเพราะมันเป็นก้านใบตองที่ยังเขียวชอุ่มแล้ว อุ้มน้ำอยู่นะครับนะทำให้ไม่ค่อยไหม้นะครับนะเพื่อป้องกัน ใบตองขี้ออกมานะครับขี้ออกมานะขี้ออกมามันก็จะทำให้ปลาหลุดออกมาได้นะครับเนี่ยนี่คือทำแบบนี้นะครับนะ ทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนของการปิ้งนะครับที่เราบอกนะมีทั้งปิ้งมีทั้งนึ่งเราสามารถทำได้แต่วันนี้เราจะปิ้งนะครับใช้เตาไฟนะเตาไฟเตาถ่านนะครับ เตาถ่านอย่างเดียวเนาะอย่าใช้เตาถ่านอย่าใช้ถ่านแรงถ้าถ่านแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ไวกว่าก่อนที่ปลาจะสุกก็ใบตองไหม้หมดเนาะใบตองมันจะแห้งแล้วนะครับ ค่อยๆปิ้งไปนะครับก็ใช้เวลานิดนึงเนาะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวก็ได้กินนะครับ กับแอปเนี่ยนะ แอป ปลา อันนี้จ้างแม่บ้านมาปิ้งนะครับ
แม่จ้างมาได้เท่าไหร่เนี่ย
จ้างแม่บ้านปิ้งให้3ห่อ ดูขั้นตอนของการปิ้งเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็ เปิดให้ดูนะว่า หน้าตาน่ากินขนาดไหนนะครับนะ แอบปลานะครับแอบปลา สามารถทำทานกันได้นะครับนะ ใช้เวลาปิ้งไม่นานนะครับ แต่ใช้ใบตองห่อหลายๆชั้นนิดนึงนะครับ เวลาปิ้ง แต่ถ้านึ่งไม่ต้องเยอะนะครับนะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือแอบปลา นะ เป็นเมนูที่สามารถเป็นได้กับแกล้มโดยกับข้าวด้วยนะครับ ทุกท่านก็สามารถทำทานกันได้นะครับนะดูในคลิปได้เลยนะครับนะขอบคุณกับทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปพ่อบ้านลงครัววันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับนะ วันนี้ก็ขอทุกท่านให้อร่อยกับคลิป ของแอปป่าหรือห่อหมกป่าครับผม